ก็สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ADDiieZ ผีไม่มีจะแดกนะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกม Flappy Bird เห็นหลายคนเล่นกันเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ครับ เออ อะไรวะ แป๊บนึงทำไม เออ เอาไปเอาไป อะไรวะ มันยากอะไรกันนักหนาไม่ยากหรอก โหคิดขึ้นไปเองดูดูดูไม่ใช่ดู นี่ไม่ใช่ดูท่อแรก อะไรนะวะ เอ้า อะไรกัน โอ้ คลิปแหละพวกเกมเนี้ยโอ้ นี่บินบิน ไม่เห็นจะยากเลยเกมเนี้ย เออไม่ยากหรอกนะ นิดหน่อยนิดหน่อยเมื่อกี้โอ้ผมแกล้งทำเป็นอ่อนนั่นแหละเดี๋ยวไม่เชื่อดูรอบนี้ เอ้ยเอ้ยอันนี้ก็พูดเล่นด้วยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ดูดูดู นี่เป็นไง เป็นยังไงแล้ว เป็นยังไงแล้ว โอ้โหบอกแล้วผมแค่ล้อเล่นนะแกล้งกะไปงั้นแหละ ตัวนี้ อะไรวะ เป็นไงเป็นไง ได้แค่นี้หรอวะ ดีเว้ย ดู เออ กระจอกไอ้เกมเนี้ยลองไปเล่นดูนะมันไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอก โอ้ ไม่ยากไม่ยาก ดู อะไรวะ อะไรได้แค่ศูนย์ นี่เป็นไง ทำไม โอ้ยเกมนกเชี่ยนกโง่โง่ ว่าคนเล่นก็โง่เลย โอ้มันไม่เท่าไหร่เว้ย ไอ้แค่นกโง่โง่ตัวหนึ่ง ไม่ยากหรอก มาเอาจริงแล้ว ไม่ไหวจะทน อะไรวะ นะก็เกมนี้มันไม่มีอะไรมากมีก้อนเมฆโง่ๆมีตึกโง่ๆพุ่มหญ้าโง่ๆมีถนนโง่ๆเขียวๆมีนกโง่ๆสีเหลืองปากแบนๆเหมือนปลาในมาริโอเลยวะ แล้วก็ เกมนี้มีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งฮะก็คือ มีเนี่ยฮะมีไอเนี่ย มันเป็นเครื่องดูดฝุ่น ไม่เชื่อเลยฮะ มันดูดขึ้นไปได้ยังไง มีเครื่องดูดฝุ่น เกลียดพุ่มไม้เกลียดทุกอย่างในเกมนี้ ให้มันไปถึง6ก่อนได้ไหม ยังไม่ถึง1ก็ตายแล้วครับ โอ้ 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 อุ้ย เสียงมันดังอย่างอะ เออ มันน่ะจิ๊บจิ๊บไอเกมพวกเนี้ย มันก็แค่สเปคบาร์ปุ่ม ไม่อยากหรอ <coughs> เดี๋ยวผมทำ10 ครั้งให้ดูเลย เอาให้ถึงก่อน จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <sighs> ไม่ทนเลย โอ้ย ไอเกมกระจอกกระจอกเงี้ยนะ เออ ไฮสเปซครับ เปซสกอร์ 5 เอาเป็นว่า <coughs> เราก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ สวัสดีครับ